สวัสดีครับ วันนี้จะมา บอกวิธีการเอาน็อตที่ขาดคาออกครับ นี่เป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ น็อตยึดตะกร้า สามตัวนี้มันขาดคาอยู่สองตัวครับ ผมเอาออกมาแล้วตัวหนึ่งครับนี่ โดย โดยใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับซื้อมาจาก Lazada หกสิบบาท รวมค่าส่งก็ประมาณ ร้อยหนึ่งครับ ไม่ถึงร้อยครับ มาเลยครับจะพาเอาออก เราก็ใช้สว่าน นะ เจาะเข้าไป พอให้ ต่อไปก็เลือกเบอร์ให้ถูกขนาดครับ ใส่เข้าไป แต่ตัวนี้ <laughs> ผมฉีดโซเนกเข้าไปก่อนแล้ว มันเลยออกง่ายครับ ปกติมันก็จะไม่ง่ายขนาดนี้ครับ ก็แล้วแต่ครับ ตัวนี้ผมฉีดโซเนก แช่ไว้ <laughs> ออกมาง่ายมากเลยครับเนี่ย ใช้ นี่ครับฉีดแช่ไว้ แล้วก็ฉีดให้ลูกค้าหน่อย เพื่อเป็นสนิมอีก วันนี้ก็มีคลิปมานำเสนอ เสนอแค่นี้ครับ ครับ สวัสดีครับ